ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้แอดมินนกนะคะ ก็ยังอยู่ที่ Storvik นะคะ พอดีขับรถ รอบเมือง Storvik นะคะ แล้วก็มาเจอสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ที่เห็นนั่นนะคะ คือถนนใหญ่นะคะ ที่เห็นรถวิ่งอยู่นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นทุ่งหญ้ากว้าง ทุ่งหญ้าสีเขียวนะ มันเป็นธรรมชาติมากๆเลยเนาะ ซึ่งแอดมินนกก็เลยอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายทำคลิปวิดีโอ ลงช่อง YouTube เพื่อให้พลัง เอฟ ซี ที่ติดตาม คุณนกอยู่นะคะ ติดตามแอดมินนกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมธรรมชาติของเมือง Storvik กันเลยนะแต่เป็นนอกเมืองนะคะว่าในเมืองนะคุณนกผ่านมาแล้วนะคะ นั่งทานอาหารนะคะ ทานอาหาร restaurant นะคะ อาหารอร่อยอร่อยอาหารไทยเนาะ ก็ทานสองจานนะตอนนี้ก็ขับรถออกมานอกเมืองนะมาชมเมือง พอมาเห็นทุ่งหญ้ากว้างสีเขียวก็เลย ต้องมาชวนพลัง เอฟ ซี มาชมกันเลยค่ะ ความสวยงาม ติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ เบื้องหน้านะคะก็จะเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าสวยมากๆเลยเนาะอืมสำหรับพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบทุ่งหญ้าสีเขียว อันนี้ก็ให้เห็นกันเลยนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะอืมให้ดูกันเลยค่ะ ที่เห็นไกลลิบๆนะคะ ก็จะเห็นรถวิ่งด้วยความเร็วนะคะ เพราะมันเป็นทหารมอเอ้ยเป็นถนน motorväg นะคะนั่นก็คือทางด่วนนั่นเองนะคะ จะเห็นว่ารถขับด้วยความเร็วมากๆเลยนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกันเลย สวยงามมากๆเลยค่ะก็โชว์กันเลยเนาะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าสวยงามมากๆเลย เบื้องหลังก็จะเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะ ให้พลัง เอฟ ซี ได้เห็นกันเลยค่ะ เฮ้ค่ะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนก็อยู่หน้าโวหน้าใบไม้ผลินะคะ ก็โชว์พลัง เอฟ ซี กันเลยนะคะตอนนี้ก็ให้ดูกันเลย ภาพชัดมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าสีเขียว สวยมากๆเลยค่ะ ทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะ ทุกท่าน ให้ดูกัน ถ้ามุมกล้องจะเป็นแบบนี้ก็จะแจ่มหน่อยนะคะให้ดูกันเลยเฮ้ให้ดูทุ่งหญ้ากันเลยค่ะ ทุ่งหญ้าสีเขียว ค่ะตอนนี้แอดมินนกนั่งอยู่ที่ ทุ่งกว้างนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศร่มรื่น ประเทศสวีเดนเต็มไปด้วย ทุ่งหญ้าสีเขียวมากเลยนะคะบรรยากาศเบื้องหลัง สวยงามมากๆเลย โชว์พลัง เอฟ ซี ที่ ชอบบรรยากาศนะทุ่งหญ้ากว้างของประเทศสวีเดนนะคะตอนนี้ประเทศสวีเดนเข้าสู่หน้าหน้าหน้าใบไม้ผลินะคะ เต็มไปด้วยความ ธรรมชาติสวยงาม ท้ายกินเลยนะคะ ก็ ด้านหลังโชว์ดู ว่าสวยงามมากๆโอเค เดี๋ยวขอโพสท่าสวยๆหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ ให้ดูบรรยากาศกัน ให้จุใจเลยนะคะ ตอนนี้ ประเทศสวีเดน อยู่ในช่วงหน้าโวนะคะ จะเห็นแล้วนะคะว่า เบื้องหลังนะคะจะเต็มไปด้วยทุ่งหญ้ากว้างสีเขียวไปธรรมชาติสวยมากๆเลย ที่นี่คือประเทศสวีเดนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเออโชว์กันเลยเย้ ให้ดูกันเลยค่ะ ความสวยงามความเป็นธรรมชาติ ทุ่งหญ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่คือสวีเดน สวีเดน เมืองแห่ง การท่องเที่ยวแล้วก็เป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวแล้วเป็นประเทศที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ